สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ผู้สอนและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลุ่มของเราคือกลุ่มหมีพูห์ตัวจิ๋วค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวพานิพักษ์ชัยภูธรค่ะ สอง นางสาวสาวรินทร์ไทยนอกค่ะ และดิฉันนางสาวสุภาสินีสุโภวาค่ะ กลุ่มเราเขียนรายงานเรื่องการจัดประสบการณ์ทางการทางศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัย ที่อยากเขียนรายงานเรื่องนี้เพราะตรงกับเนื้อหาวิชาที่เรียนค่ะ
ค่ะสำหรับเนื้อหานะคะ บทที่หนึ่งศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีความหมายของศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ความหมายสำคัญของศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัย การแสดงออกทางศิลปะของเด็กปฐมวัยนะคะ พัฒนาการทางศิลปะของเด็กปฐมวัย บทที่สองนะคะ การจัดประสบการณ์ทางศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีเป้าหมายของการจัดประสบการณ์ กิจกรรมทางศิลปะนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ และการจัดกิจกรรมทางศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ
ค่ะสิ่งที่เราสาเหตุที่เราสนใจในเรื่องนี้ก็คือเพราะปัจจุบันค่ะศิลปะมีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ตลอดเวลาค่ะศิลปะเป็นการสะท้อนถึงความคิด เด็กปฐมวัยชอบทำงานทางศิลปะและมีความสุขมากค่ะเมื่อได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะจะทำให้เด็กเกิดสมาธิค่ะการสร้างสัมพันธ์ที่ดีของเด็กกับผู้เกี่ยวข้องค่ะสามารถนำศิลปะเข้ามามีส่วนประกอบด้วย ครูต้องทราบว่าเด็กชอบอะไรควรทำอย่างไรค่ะ จึงจะสอดคล้องกับธรรมชาติและต้องการของเด็กแต่ละคนค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ